เจ็ดเทพโจรสลัดคือโจรสลัดที่มีฝีมือดีและมีชื่อเสียงที่โด่งดังจำนวน 7 คน ซึ่งยอมทำงานให้แก่รัฐบาลโลกเพื่อแลกกับอภิสิทธิ์บางประการ และถือเป็นหนึ่งใน3ขั้วอำนาจที่รักษาสมดุลของโลกเอาไว้เจ็ดเทพโจรสลัดส่วนใหญ่ดูจะไม่มีความเคารพหรือสนใจในตัวของทางรัฐบาลโลกมากนัก พวกทหารเรือก็จะมองเจ็ดเทพโจรสลัดไม่ต่างไปจากโจรสลัดคนอื่นๆ บางครั้งเจ็ดเทพโจรสลัดก็จะโดนดูถูกว่าเป็นสุนัขรับใช้ของทางรัฐบาลโลก แม้ว่าพวกเจ็ดเทพโจรสลัดนั้นจะเป็นที่เกลียดชังของพวกโจรสลัดด้วยกันเอง แต่พวกโจรสลัดทั่วไปนั้นก็จะมีความยำเกรงต่อพลังอำนาจของเจ็ดเทพโจรสลัด เจ็ดเทพโจรสลัดที่ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของทางรัฐบาลโลก ถ้าเกิดว่าสูญเสียไปเพียงแค่หนึ่งคนแล้วก็จะสามารถทำให้ดุลอำนาจนั้นสั่นคลอนได้เลย ความพ่ายแพ้ของโมเรียต่อลูฟี่นั้น ถือว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวสำหรับทางรัฐบาลโลกเป็นอย่างมาก เพราะว่าทางรัฐบาลโลกเพิ่งจะหาคนมาแทนครอกโคไดล์ที่เพิ่งถูกลูฟี่จัดการไปได้ และการที่มีข่าวว่าลูฟี่ที่เป็นโจรสลัดธรรมดาธรรมดาสามารถจัดการกับเจ็ดเทพโจรสลัดได้ถึง2คนนั้น จะเป็นแรงกระเพื่อมที่ส่งผลไปทั่วทั้งโลก นั่นจึงทำให้ทางรัฐบาลโลกได้ส่งคูมาไปยังทริลเลอร์บาร์กเพื่อหวังจะปิดปากทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ อภิสิทธิ์ในการเข้ามาเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดก็คือทางรัฐบาลโลกจะทำการยกเลิกใบประกาศจับ และคุณก็จะกลายเป็นโจรสลัดแบบถูกกฎหมาย อีกทั้งรัฐบาลยังให้สิทธิในการที่จะให้เจ็ดเทพโจรสลัดไปปล้นสมบัติจากโจรสลัดด้วยกันเอง รวมไปถึงปล้นสมบัติจากดินแดนที่ไม่ได้อยู่ในอาณาจักรของทางรัฐบาลโลก และแบ่งผลประโยชน์ที่ได้มานั้นให้แก่ทางรัฐบาลโลก เนื่องจากพวกเจ็ดเทพโจรสลัดไม่ใช่บุคคลนอกกฎหมายอีกต่อไป พวกเขาจึงสามารถทำธุรกิจที่มืดมน โดยที่มันจะไม่ผิดกฎหมายเลยด้วยซ้ำและรวมถึงการไปล่าค่าหัวจากโจรสลัดคนอื่นๆ โดยเจ็ดเทพโจรสลัดยังมีสิทธิพิเศษในการเข้าถึงทรัพยากรที่หายากและสำคัญเป็นอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่นหินไคโร ถึงแม้ว่าพวกเจ็ดเทพโจรสลัดจะมีอภิสิทธิ์มากมายมหาศาลจากทางรัฐบาลโลกที่มอบให้นะครับ แต่ว่าพอมีพวกเจ็ดเทพโจรสลัดบางคนนะ ที่ว่ายังทำชั่วแบบว่าชั่วมากๆ จนไม่สามารถที่จะให้อภัยได้อยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็เป็นการทำชั่วลับหลังแบบแอบๆนั่นแหละ เช่นการที่ครอกโคไดล์นั้นเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความปั่นป่วนในอาณาจักรอาราบัสตาเพื่อที่ว่าเขานั้นจะได้ยึดครองอาณาจักรเป็นของตัวเอง และโดฟลามิงโกที่ได้เข้าไปยึดครองเดโรซาและทำการทำธุรกิจมืด ข้อมูลในการทำชั่วของพวกเจ็ดเทพโจรสลัดเหล่านี้มันก็ได้ส่งไปถึงยังหูของทางรัฐบาลโลก แต่ว่าทางรัฐบาลโลกก็ทำเป็นมองไม่เห็นทำเป็นไม่สนใจนะครับ แล้วก็ปล่อยให้พวกเจ็ดเทพโจรสลัดเนี่ยทำตามใจต่อไปนั่นเอง ขอแค่ไม่เป็นภัยต่อทางรัฐบาลโลกก็พอแล้ว และต่อไปเราก็จะมาดูกันว่าใครที่เคยเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดกันบ้าง จูลคิวมิฮอคเกิดวันที่ 9 มีนาคม มิฮอคได้ปรากฏตัวมาที่ภัตตาคารลอยน้ำบาลาติเอในอีสต์บลูเพื่อตามล่ากลุ่มโจรสลัดคริก ทีนี้โซโลก็ได้ขอสู้กับมิฮอคเพื่อเป็นการวัดฝีมือ ซึ่งแน่นอนว่าโซโลก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปแล้วมิฮอคก็ได้ฝากรอยแผลใหญ่ไว้ให้กับโซโล และรอวันที่โซโลจะเติบโตขึ้นมาและก้าวข้ามผ่านเขาไป เมื่อก่อนมิฮอคได้สนใจในความสามารถและความเก่งกาจของแชงคูสเป็นอย่างมาก ถึงขนาดให้แชงคูสเนี่ยเป็นคู่แข่งคนสำคัญกันเลยทีเดียว แต่พอแชงคูสได้เสียแขนไปเพื่อเดิมพันกับยุคสมัยใหม่อย่างลูฟี่เนี่ย มันก็เลยทำให้ความน่าสนใจในตัวของแชงคูสเนี่ยหมดไป คือมิฮอคเขามองว่าการที่จะเอาชนะแชงคูสในตอนนี้เนี่ยมันดูจะเป็นการเอาเปรียบมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าทางด้านของแชงคูสเนี่ยมีเพียงแค่แขนเดียวเท่านั้น ชนะไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นชนะไปก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการเสียเกียรติของตัวเองซะมากกว่า นั่นจึงทำให้ผู้ที่อยู่บนจุดสูงสุดอย่างตาเหี่ยวมิฮอคผู้ที่เป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยยังไร้ผู้ต่อกรฉายาของเขานั้นก็ได้มาจากดวงตาของเขาที่มีสีเหลืองทองและมีแววตาที่เฉียบคมเหมือนกับเหยี่ยว ในช่วงสงครามมารีนฟอร์ดที่มิฮอคถูกเรียกตัวมาใช้งานเนี่ยเขาก็ได้ทำงานอย่างเต็มที่เพียงแต่ว่าตัวของมิฮอคนั้นจะทำตามแค่ตามหน้าที่จริงๆเท่านั้นนะครับคือจะไม่ทำเกินเลยตามข้อตกลงเลยแม้แต่น้อย หลังจากนั้นมิฮอคก็ได้เป็นอาจารย์เพื่อสอนวิชาดาบให้กับโซโลถึง 2 ปีครอกโคไดล์เกิดวันที่ 5 กันยายน เป็นคนที่มีพลังจากผลสุนะสุนะ เป็นผลไม้ปีศาจสายโลเกียที่จะทำให้ผู้ใช้กลายเป็นมนุษย์ทราย ครอกโคไดล์เป็นคนที่ปั่นป่วนอาราบาสตาจนทำให้ผู้คนนะครับลุกขึ้นมาต่อต้านราชาคอบรานั่นเอง ซึ่งในตอนนั้นนะครับทางด้านของครอกโคไดล์เนี่ยก็ได้ใช้นามแฝงว่ามิสเตอร์ซีโร่ที่เป็นหัวหน้าขององค์กรบาร็อกเวิร์กผู้คนในเมืองอาราบาสตาก็ยกย่องครอกโคไดล์เป็นอย่างมากเลยเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยครอกโคไดล์ก็ได้ไปจับพวกโจรสลัดที่ไม่ดีในเมืองให้พอกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางมาถึงยังอาราบาสตามันจึงทำให้ทางด้านของครอกโคไดล์นะครับได้เข้าต่อสู้กับลูฟี่ซึ่งก็เป็นฝ่ายครอกโคไดล์ที่พ่ายแพ้ไปแล้วเขาก็ถูกโยนเข้าไปที่คุกนรกอิมเพลดาวซึ่งในตอนที่ลูฟี่ได้เข้าไปที่คุกนรกอิมเพลดาวนะครับก็ได้ใช้กำลังของครอกโคไดล์ในการช่วยให้พวกเขาสามารถหนีออกมาจากคุกนรกอิมเพลดาวได้พอมาถึงยังมารีนฟอร์ดครอกโคไดล์ก็ได้แสดงฝีมือต่างๆนานามากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือไม่ให้เอสโดนประหารครั้งหนึ่งแล้วก็ช่วยเหลือชีวิตลูฟี่จากอาคายนุอีกครั้งหนึ่งดองกิโฮเต้ โดฟลามิงโกเกิดวันที่ 23 ตุลาคมเป็นผู้ที่มีพลังจากผลอิโตอิโตเป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียที่จะทำให้ผู้ใช้กลายเป็นมนุษย์เส้นได้เดิมทีโดฟลามิงโกนั้นเป็นเผ่ามังกรฟ้าแต่พ่อของเขาได้ขอสละยศถาบรรดาศักดิ์และลงมาใช้ชีวิตบนโลกแบบมนุษย์ทั่วไปพวกผู้คนที่พบเห็นเนี่ยก็เกิดความไม่พอใจต่อพวกเผ่ามังกรฟ้าอยู่แล้วไงก็เลยเข้าไปทำลายครอบครัวของโดฟลามิงโกแบบโอ้โหจนเละเลยนะครับโดฟลามิงโกในวัยเด็กที่ถูกพวกชาวบ้านจับตัวไปแล้วจะเผาเนี่ยเขาก็ได้ทำการปลดปล่อยฮาคิราชันของตัวเองออกมานะครับแล้วก็เลยรอดจากเหตุการณ์นั้นมาได้โดฟลามิงโกที่รู้สึกโกรธแค้นพ่อของตัวเองที่ทำให้ตนต้องลงมามีชีวิตลำบากขนาดนี้นะครับจึงได้จัดการกับพ่อของเขาไปหลังจากนั้นโดฟลามิงโกก็ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวและสร้างดองกิโฮเต้ Family ขึ้นมานะครับแล้วก็ได้ไปยึดครองที่อาณาจักรเดรโรซาทีนี้พอกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางมาถึงยังเดรโรซาเนี่ยมันก็เลยทำให้ลูฟี่ได้เข้าต่อสู้กับโดฟลามิงโกนะครับและก็เป็นลูฟี่ที่ชนะไปแล้วนั่นจึงทำให้โดฟลามิงโกถูกโยนเข้าไปที่คุกนรกอิมเพลดาวเก็กโค โมเรียเกิดวันที่ 5 กันยายนเป็นผู้ที่มีพลังจากผลคางเงะคางเงะทำให้เขากลายเป็นมนุษย์เงา ในช่วงวัยรุ่นของโมเรียเนี่ยเขาเป็นคนที่เก่งกาจแล้วก็ซ่าเป็นอย่างมากเลยนะเขาเก่งขนาดที่ว่าสามารถเข้าไปปะทะกับไคโดได้อะแต่ว่าก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนะครับแถมลูกน้องเขาเนี่ยยังตายหมดอีกต่างหากนั่นจึงเป็นเรื่องที่น่าเสียใจสำหรับโมเรียเป็นอย่างมากเลยนะครับเขาจึงได้กลับมาตั้งรกรากที่ทริลเลอร์บาร์แล้วก็นำศพต่างๆมาทำเป็นซอมบี้โดยการยัดเงาเข้าไปแล้วก็ทำให้ศพเหล่านั้นมีชีวิตขึ้นมานั่นเองเพื่อที่ว่าพรรคพวกหรือลูกน้องของเขานั้นจะได้ไม่ตายอีกแต่การที่โมเรียไปขโมยเงาคนอื่นมาเนี่ยมันก็ทำให้ผู้คนเหล่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตท่ามกลางแสงแดดได้คือถ้าเกิดว่าคนที่โดนขโมยเงามาออกไปเจอแดดเนี่ยก็คือแบบละลายหายไปเลยก็เรียกได้ว่าเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนเป็นอย่างมากจนกระทั่งการมาถึงของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับนั่นจึงเป็นเหตุการณ์ที่ลูฟี่ได้เข้าต่อสู้กับโมเรียแล้วก็เป็นฝ่ายลูฟี่ที่ชนะไปนั่นเองต่อมาโมเรียได้ถูกเรียกตัวไปยังมารีนฟอร์ดเพื่อใช้งานแต่ว่าก็ได้ถูกโดฟลามิงโกกับเหล่าแปซิฟิสตาเข้ามาเพื่อปลดประจำการนั่นเองแต่ว่าโมเรียก็รอดไปได้นะครับหลังจากนั้นโมเรียก็เลยไปตามหาเพื่อนรักของเขาอย่างอับซาลอมที่เกาะฮาชิโนสึบาโทโลมิว คุมะเกิดวันที่ 9 กุมภาพันธ์เป็นผู้ที่มีพลังจากผลนิคิวนิคิวทำให้เขากลายเป็นมนุษย์ปุ่มเนื้อคูมะที่ได้รับคำสั่งให้ไปจัดการกับผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่ทริลเลอร์บาร์กในตอนแรกเขาก็ตั้งใจว่าจะจัดการกับลูฟี่นะครับเพราะว่ามันเป็นคำสั่งนั่นแหละแต่ว่าทีนี้ตัวของโซโลเนี่ยเขาได้เข้ามาแล้วก็ขอเสนอข้อแลกเปลี่ยนโดยการที่ว่าจะเอาชีวิตของโซโลไปเดิมพันคูมะได้เห็นถึงความตั้งใจนะครับก็เลยบอกโอเคได้แต่ว่าคูมาก็ได้ทำการดึงเอาความเหนื่อยล้าและความเจ็บปวดของลูฟี่ตลอดระยะเวลาการเดินทางออกมานะครับแล้วก็บอกว่าให้โซโลเนี่ยลองรับมันเข้าไปดูซิว่าโซโลจะยังมีชีวิตรอดอยู่ไหมแล้วโตคูมะเนี่ยจะปล่อยทุกคนไปจะปล่อยลูฟี่ไปด้วยนะครับซึ่งโซโลก็รอดมาได้แต่ว่าก็มีสภาพที่สะบักสะบอมเป็นอย่างมากเลยจากนั้นที่หมู่เกาะชาบอนดี้ก็เป็นคูมะอีกเหมือนกันนะครับที่ได้ทำการช่วยเหลือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางจากการตามล่าของพลเรือเอกกิซารุไปได้แล้วก็ได้มอบเวลา2ปีอันมีค่ากับพวกเขาที่ให้ได้ฝึกวิชาและในช่วงเวลา2ปีที่สมาชิกของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางได้ทำการฝึกวิชากันอยู่เนี่ยก็เป็นคูมะคนเดิมอย่างนี้แหละครับที่ได้ทำการเฝ้าเรือเทาสั้นซันนี่เอาไว้ให้โบอา แฮนค็อกเกิดวันที่ 2 กันยายน เป็นผู้ที่มีพลังจากผลเมโรเมโร เป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซีย ที่จะทำให้คนที่หลงเสน่ห์นั้นกลายเป็นหิน แฮนค็อกในวัยเด็กได้ถูกลักพาตัวและนำไปขายให้เป็นทาสแก่เผ่ามังกรฟ้า จนกระทั่งการมาถึงของฟิชเชอร์ไทเกอร์ที่ได้มาช่วยปลดปล่อยทาสที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์มาริจัวหลังจากนั้นแฮนค็อกที่ได้กลับมายังอ m มาซอนลิลลี่และได้กลายมาเป็นจักรพรรดิดีเนี่ยเธอก็ได้ทำหน้าที่และดำรงตำแหน่งของเธอต่อไปจนกระทั่งการมาถึงของมังกี้ดีลูฟี่นะครับคือลูฟี่เนี่ยได้เห็นว่าตัวของแฮนค็อกนั้นมีกีบเท้ามังกรฟ้าอยู่ที่หลังแต่ว่าลูฟี่นั้นก็ไม่ได้รังเกียจอะไรเลยนั่นจึงทำให้แฮนค็อกนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยลูฟี่มันน่ารักว่ะแล้วก็โอเคกลายเป็นว่าแฮนค็อกนั้นหลงรักลูฟี่ไปเลยจากนั้นแฮนค็อกก็ได้ช่วยให้ลูฟี่สามารถแอบเข้าไปยังคุกนรกอิมเพลดาวได้ต่อมาที่มารีนฟอร์ดคือมันก็มีการต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่านเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็เป็นแฮนค็อกเองนี่แหละที่คอยช่วยเหลือและสนับสนุนตัวของลูฟี่อย่างเต็มที่ จินเบเกิดวันที่ 23 เมษายน ในตอนที่ฟิชเชอร์ไทเกอร์ได้ก่อตั้งกลุ่มโจรสลัดพระอาทิตย์ขึ้นมาเนี่ยทางด้านของจินเบก็ไปเข้าร่วมด้วย แล้วพอฟิชเชอร์ไทเกอร์จากไปก็เป็นจินเบเนี่ยแหละครับที่ขึ้นมาเป็นกัปตันแทน ทีนี้ชื่อเสียงของกลุ่มโจรสลัดพระอาทิตย์นี่ก็ดังกระฉ่อนเป็นอย่างมากเลยนะครับถึงขนาดที่ว่าทางรัฐบาลโลกเนี่ยมาทาบทามให้จินเบไปเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดกันเลยทีเดียว ซึ่งจินเบก็ได้ตอบรับคำเชิญนั้นเพื่อแลกกับการปล่อยตัวอารองจากคุกนรกอิมเพลดาวจากนั้นกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวก็ได้นำเกาะมนุษย์เงือกมาเป็นอาณาเขตของตนนะครับจึงทำให้ไม่มีโจรสลัดคนไหนกล้ามาวุ่นวายกับเกาะมนุษย์เงือกเลย วันเวลาผ่านไปจนถึงในตอนที่เอสมัตอาคีได้ถูกจับกลุ่มและเตรียมที่จะประหาร ซึ่งทางด้านของรัฐบาลโลกเนี่ยก็ได้เรียกจินเบไปช่วยนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ให้ไปช่วยคุมที่มารีนฟอร์ดหน่อยแต่ว่าจินเบก็คัดค้าน นั่นจึงทำให้จินเบนะครับถูกจับเข้าไปที่คุกนรกอิมเพลดาวพอการมาถึงของมังกี้ดีลูฟี่เนี่ยจึงทำให้ลูฟี่นะครับปลดปล่อยพวกนักโทษที่อยู่ในคุกนรกอิมเพลดาวซึ่งนั่นก็รวมถึงตัวจินเบด้วย แล้วก็เป็นจินเบนี่แหละครับที่เป็นเสาหลักในการบุกทะลวงออกมาจากคุกนรกอิมเพลดาวแห่งนี้ และที่มารีนฟอร์ดจินเบก็ได้เป็นคนที่ช่วยชีวิตของลูฟี่เอาไว้จากการไล่ล่าของอาคาอินุมาเชลดีทีชเกิดวันที่ 3 สิงหาคม เป็นผู้ที่มีพลังจากผลยามิยามิเป็นผลไม้ปีศาจสายโลเกีย และผลกุระกุระเป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซีย ทีชเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมและมีเล่ห์เหลี่ยมที่สูงเป็นอย่างมาก เพราะตั้งแต่เขายังเด็กเนี่ยเขาก็ได้ขอขึ้นเรือของหนวดขาวแล้วเพื่อที่ว่าเขาจะได้ออกตามหาผลยามิยามิที่เป็นผลที่เขาใฝ่ฝันและต้องการเป็นอย่างมาก ทีชที่อยู่บนเรือของหนวดขาวเขาก็ได้เฝ้าพัฒนาตัวเอง จนกระทั่งทีชนั้นเห็นว่าจัชที่เป็นหัวหน้าหน่วยที่4เนี่ยได้ผลยามิยามิมาไว้ในครอบครองแล้วทำให้ทีชเข้าไปจัดการกับจัชแล้วก็แย่งชิงผลยามิยามิมา ในตอนนี้หนวดดำก็สามารถที่จะออกอาละวาดได้อย่างสบายใจได้แล้วนั่นเอง แต่ว่าเอสก็ได้ออกตามล่าตัวหนวดดำนะครับเนื่องจากที่ว่าหนวดดำเนี่ยเป็นสมาชิกหน่วยที่ 2 ที่เอสเป็นคนคุมอยู่นั่นเอง ในตอนแรกหนวดดำก็ได้ชวนเอสมาอัคคีเข้ามาเป็นพวกนะครับแล้วก็บอกว่าจะไปจัดการกับมังกี้ดีลูฟี่กันที่ในช่วงนี้นะครับกำลังสร้างชื่ออยู่เพื่อที่ว่าหนวดดำถ้าเกิดจัดการกับลูฟี่ได้แล้วเขาจะไปขอเข้ารับตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัดนั่นเองเอสที่ได้ยินดังนั้นก็รู้สึกโกรธจัดเป็นอย่างมากเลยนะครับก็เลยเข้าไปต่อสู้กับหนวดดำเลย ซึ่งผลที่ออกมาก็คือเอสมาอัคคีเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ หลังจากนั้นหนวดดำก็ได้ไปยังคุกนรกอิมเพลดาวเพื่อรวบรวมสมัครพรรคพวก แล้วก็กลับมายังมารีนฟอร์ด จากนั้นหนวดดำกับพรรคพวกก็ได้เข้าไปรุมโจมตีใส่หนวดขาวจนสิ้นใจ ทีนี้หนวดดำก็เลยแย่งชิงพลังของหนวดขาวมาไว้เป็นของตนเอง บากีเกิดวันที่ 8 สิงหาคม เป็นผู้ที่มีพลังจากผลบาราบาระ เป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซีย ที่จะทำให้ผู้ใช้กลายเป็นมนุษย์แยกส่วน ต้องบอกเลยว่ามหาเทพบากี้นั้นเป็นคนที่มีประวัติมาอย่างโชกโชน เพราะว่าตั้งแต่ตอนเด็กนะครับบากี้เนี่ยก็ได้เป็นเด็กฝึกหัดอยู่บนเรือของราชาโจรสลัดโกลดีโรเจอร์พอโรเจอร์ถูกประหารไปแล้วในแชงคูสก็ได้ชวนบากี้ไปด้วยนะครับแต่ว่าบากี้ก็บอกว่าฉันไม่ไปกับแกหรอกฉันจะไปเริ่มต้นทางของฉันเอง จากนั้นมหาเทพบากี้ก็ได้ก่อตั้งกลุ่มโจรสลัดบากี้ขึ้นมานะครับ แล้วเขาก็ได้ไปเจอกับลูฟี่ด้วย แล้วก็ได้แบบต่อสู้กันอะไรต่างๆนานาจนกระทั่งตัวของบากี้นะครับถูกส่งตรงเข้าไปที่คุกนรกอิมเพลดาว แล้วก็ได้ออกมาพร้อมกับพวกของลูฟี่เพื่อไปยังมารีนฟอร์ดที่มารีนฟอร์ดมันก็เหมือนเป็นที่ได้เปิดตัวของมหาเทพบากี้อย่างเป็นทางการเลยนะครับเพราะว่าบากี้เนี่ยได้เข้าไปพูดคุยอะไรต่างๆนานากับตัวของแชงคูสที่ในตอนนั้นเป็นถึง4จักรพรรดิเลยทำให้โจรสลัดและทหารเรือหลายคนเนี่ยรู้สึกว่าเกรงในบารมีของบากี้กันเลยทีเดียวหลังจากนั้นพวกนักโทษที่เก่งกาจจากคุกนรกอิมเพลดาวเนี่ยก็ได้มาขอติดตามบากี้ไปเพราะพวกเขานั้นเลื่อมใสเป็นอย่างมากนะครับนั่นจึงทำให้กลุ่มโจรสลัดบากี้เนี่ยยิ่งใหญ่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเอ็ดเวิร์ด วีเบิลชายผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นหนวดขาวจูเนียร์พละกำลังของเขานั้นถูกเป็นที่ยอมรับว่ามันมากมายมหาศาลเหมือนกับหนวดขาวตอนหนุ่มๆจริงๆแต่ว่าวีเบิลเวลาจะทำอะไรต่างๆนานาเขาก็จะต้องคอยรับฟังคำสั่งจากแม่ของเขาซึ่งก็คือมิสบักกินอยู่ตลอดเลยก็ประมาณว่าเหมือนว่าวีเบิลคิดอะไรเองไม่ค่อยได้แล้วก็ชอบฟังคำสั่งจากแม่มากกว่านั่นแหละทราฟัลการ์ ดี วอเตอร์ลอเกิดวันที่ 6 ตุลาคมเป็นผู้ที่มีพลังจากผลโอเปโอเปเป็นผลไม้ปีศาจสายพรามิเซียที่ทำให้เขากลายเป็นมนุษย์ผ่าตัดเดิมทีครอบครัวของลอนั้นก็เป็นหมอนะครับจึงทำให้ลอเนี่ยได้ทำการเรียนรู้วิชาหมอวิชาการแพทย์อะไรต่างๆนานามาแต่ว่าทีนี้เนี่ยพอคนเป็นโรคตะกั่วอัมพันธ์กันหมดเลยนะครับก็เลยแบบก็ตายกันไปหมดนั่นแหละแต่ลอที่มีอายุได้เพียงแค่10 ขวบรอดมาได้เนี่ยเขาก็เลยไปเข้ากลุ่มของดองกิโฮเต้แฟมิลี่เพื่อที่จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างพอโคลาซอนรู้ว่าลอเนี่ยมีดีอยู่ในชื่อนะครับจึงได้ออกตามหาหมอเพื่อมารักษาโรคตะกั่วอัมพันธ์แต่ว่าตามหาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่เจอสักทีนะครับกับหมอที่มีความสามารถมากขนาดนั้นซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับการที่มีข้อมูลของผลโอเปโอเปหลุดออกมาว่าจะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันโคลาซอนจึงได้เข้าไปขโมยผลโอเปโอเปมาให้ลอกินนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางด้านของโคราซอนก็ได้ใช้ชีวิตของเขาเองเนี่ยเพื่อปกป้องลอเอาไว้วันเวลาผ่านไปลอได้ปรากฏตัวมาที่หมู่เกาะชาบอนดีแล้วก็ได้แสดงฝีมือของเขาออกมาแล้วลอก็ได้เป็นคนช่วยชีวิตของลูฟี่ที่สงครามมารีนฟอร์ดอีกด้วยพอเวลาผ่านไปที่เกาะพังฮาศาสตร์ตัวของลอเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้แสดงฝีมือและความสามารถที่โหดเหี้ยมเป็นอย่างมากเลยคือแบบกระทืบทหารเรือเป็นว่าเล่นได้เลยอะแล้วลอก็ได้ไปช่วยลูฟี่ต่อสู้กับโดฟลามิงโกที่เดรโรซาแล้วต่อมาที่วาโนคุนิลอได้เข้าร่วมต่อสู้กับคิดเพื่อจัดการกับบิ๊กมัมเป็นยังไงกันบ้างครับกับผู้ที่เคยเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดถ้าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พร้อมคำอธิบายไว้ได้นะครับแล้วผมจะไปตามอ่านอย่างแน่นอนถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้อีกเช่นเคยสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะดูวิดีโออื่นๆก็กดเข้าไปที่ playlist ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่วันหน้าวันนี้สวัสดีครับ